สวัสดีครับ หยุดแล้วครัวอะไรดี วันนี้เราจะมาทำพริกน้ำปลากันนะครับ เพียงแค่ไม่ได้มีแค่พริกกับน้ำปลาของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำพริกน้ำปลากันนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ จะมีพริกขี้หนูเขียว พริกขี้หนูแดง
อันนี้เขาเรียกพริกแดงจินดา
พริกแดงจินดา มะนาว น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นทำไงก่อน หั่นพริกลงไป พริกแดงจินดา เดี๋ยวเราจะมาใช้น้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลา2ช้อนนะครับ 1 2น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวครับ ใส่พอประมาณครับ แล้วแต่คนชอบหวาน หวานน้อยหวานมาก ละลายกับน้ำปลาต่อไปบีบมะนาวใส่นะครับ เราใช้แค่ครึ่งซีกพอนะครับ แล้วก็คนใส่พริกลงไปนะครับเสร็จแล้วคนครับ ก็เสร็จแล้วนะครับพริกน้ำปลาของเรา หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม